สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูขนมไทยๆค่ะ สาคูนึ่งมะพร้าวขูดค่ะ ส่วนผสมมันแรกนะคะ ก็จะมีหัวกะทินะคะ น้ำตาลทราย สาคูเม็ดเล็กค่ะ วันนี้คุณแม่ใช้เป็นสีใบเตยนะคะ แล้วก็มีเกลือป่น มะพร้าวขูดนะคะ มะพร้าวทึนทึกขูดค่ะ ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ สำหรับคลุกแล้วก็สำหรับใส่ในขนมนะคะ ส่วนผสมของเราก็ครบแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมล้างเม็ดสาคูกันจ้า ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมล้างเม็ดสาคูนะคะ ล้างผ่านน้ำค่ะ ล้างเอาเศษฝุ่นเศษแป้งนะคะออกค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ คุณแม่ก็ล้างสาคูเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ คุณแม่ก็จะนำสาคูนะคะ ลงใส่ในชามผสม เสร็จแล้วใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่พอให้ท่วมสาคูนะคะ ก็จะแช่สาคูนะคะ เพื่อให้สาคูของเราอิ่มตัวประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เวลานำไปนึ่งเขาก็จะได้สุกทั้งด้านในด้านนอกแล้วก็นิ่มดีนะคะ ค่ะ สาคูก็แช่ครบเวลาแล้วนะคะ ยี่สิบ นาทีค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปรินเอาน้ำส่วนเกินออกนะคะ ค่ะ คุณแม่ก็รินน้ำส่วนเกินออกหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อไปค่ะ คุณแม่ก็จะใส่ส่วนผสมลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ความหวานนี่ปรับได้ตามความชอบนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปค่ะ เกลือป่นค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่มะพร้าวลงไปนะคะ มะพร้าวเราก็จะแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนหนึ่งเราก็จะนำมาใส่ขนม อีกส่วนหนึ่งเราก็จะนำไว้สำหรับคลุกขนมค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะค่ะ ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะนำมาใส่ถาดนะคะ ถาดที่ทนความร้อนได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปนึ่งนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะนำสาคูมานึ่งนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะนำสาคูลงไปนึ่งค่ะ นึ่งด้วยไฟแรงนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็นึ่งสาคูมาครบเวลาแล้วนะคะ แล้วก็จะมาดูนะคะว่าสาคูของเราสุกหรือยัง เราก็จะสังเกตเม็ดสาคูนะคะ ถ้าเป็นเม็ดใสๆนะคะ แสดงว่าสาคูของเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะยกออกพักไว้ให้เย็นสนิท เดี๋ยวเรามาตัดกันนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียม นึ่งมะพร้าวนะคะ นึ่งเพื่อไม่ให้มะพร้าวของเราปูดเน่าหรือเสียเร็วนะคะ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ เพื่อให้เกลือ เพื่อให้มะพร้าวของเรามีรสชาตินะคะ เสร็จแล้วก็จะนำไปนึ่ง ด้วยไฟแรง ห้า นาทีค่ะ